สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะพี่น้อง วันนี้เราจะมารีวิว เก็บผลผลิตจากสวนเนาะจ๊ะเนาะ เก็บผลผลิตจากสวน เดี๋ยวพาเบิ่งเนาะจ้ะว่าสิเก็บหยังแน่มื้อนี้ มาเบิ่งเนาะจ้า อันนี้เป็น ปีกล้วยนะพี่น้องนะมันสุดเลย ได้หกเครือจ้า ก็สิเก็บเอาปีมันเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง โอ้ย ต้องหาเกี่ยวมาตัดตัวนี้ มือเดียวเก็บบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ มื้อนี้สิได้เก็บปีอันนึงตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งแล้วก็ กล้วยเนาะจ้ะเนาะ นี่ กล้วยเครือนี้เนาะจ้า เพราะว่า มันสุกแล้วพี่น้องเมื่อวานนี่ ได้เด็ดออกแล้วเนาะจ้ะเนาะทางล่าง ได้เด็ดออกแล้วเพราะว่ามันสุกเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยว่าสิตัดมันนี่แหละพี่น้อง อันนี้อีกหนึ่งอย่างเนาะจ้ะเนาะ วันนี้เราจะตัดกล้วย แล้วก็ปีกล้วยเนาะจ้ะเนาะ ปีกล้วยแล้วก็ได้ข่าได้ผักบุ้งเนาะจ้ะ นี่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อีกหนึ่งอย่างที่เราพามาเก็บวันนี้เนาะจ้า เป็นมะม่วงใหญ่พี่น้อง เป็นมะม่วงพันยักษ์เนาะจ้ะเนาะ นี่ แล้วก็นี่ สาเหตุที่เก็บเพราะอย่างพี่น้อง เดี๋ยวเลี้ยวไปหน่วยข้างหลัง มันน่าจะแมงวันทองเจาะแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ แมงวันทองน่ะสิเจาะแล้วพี่น้อง นี่สองหน่วยเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยสิเก็บ ได้กินครึ่งนึงก็ยังดีพี่น้อง เนาะ ดีกว่าบ่ได้กินเลย มันก็ได้เอาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาเก็บมะม่วงเนาะจ้ะ เด็ดก้านไปเลย โอ้ย เด็ดก้านไปเลย เด็ดก้านไปเลย นี่ต้นเล็กๆเนาะจ้ะเนาะ ต้นบ่ได้ใหญ่แต่ว่าเราตัดแต่งเนาะจ้ะเนาะ ตัดแต่งให้มันบานออกพี่น้อง นี่ ที่มันโดนแมงวันทองเจาะนะจ๊ะ อันนี้ก็ปลอดภัย มันบ่มีลูกน้อยเลยเด้พี่น้อง ให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ใหญ่มาก ใหญ่สุดยอด เมื่อนี้ได้ผักบุ้งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ปีกล้วย แล้วก็มะกล้วยเนาะจ้ะ แล้วก็ได้หัวข่าอ่อนเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้แหละใช้ชีวิตพอเพียง ในพื้นที่เกือบ2 ไร่จ้า